โดนแล้วครับ กบยางน้าเอ๋3 เซนครับ กัดกระโดดเลยครับ3 เซนครับ กลับกระโดดเลยครับ เต็มครับ สวยๆเลยเพื่อน กับหมายหลังฟาร์มจระเข้ครับผม สุดยอดครับ ฝากไปด้วยครับกบยางน้าเอ๋3 เซนครับ กัดกระโดดเลยครับนะครับ สุดยอดเลยหมายหลังฟาร์มจระเข้ครับ หมายมหาชนครับใครเข้ามาก็ตีครับผมเนี่ยติดถนน หาตัวยากเลยครับผมน้ำมันแห้งหมด นะครับ เต็มกัดเป็นโดน นะครับผม เต็ม สุดยอดเลยครับ โอเค